สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่วันนี้เรามาเจอกันในชั่วโมงวิชาวิทยาศาสตร์กับครูนกเช่นเคยนะคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องตัวกลางของแสง ก่อนเรียนเรามารู้จุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะเพื่อจำแนกวัตถุเป็นตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งแสงและวัตถุทึบแสงโดยใช้ลักษณะการมองเห็นสิ่งต่างๆผ่านวัตถุนั้นเป็นเกณฑ์ เรามาทำความรู้จักกับแสงกันก่อนนะคะ แสงเป็นพลังงานชนิดหนึ่งนะคะที่เราสามารถรับรู้ได้จากประสาทสัมผัสทางตา ทำให้เราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวเราได้ซึ่งเกิดจากแสงตกกระทบลงบนพื้นผิวของวัตถุนั้นแล้วสะท้อนแสงสีของวัตถุนั้นเข้าสู่ตาเรานะคะก็ก็เลยทำให้เรามองเห็นวัตถุนั้นนะคะอย่างเช่นตัวอย่างนะคะแสงจากดวงอาทิตย์นะคะตกกระทบบนต้นไม้นะคะ แล้วสะท้อนนะคะสีของวัตถุนั้นเข้าตาเรานะคะ เราก็เลยสามารถมองเห็นนะคะต้นไม้นะคะหรือสีของต้นไม้ได้นะคะ เรามาดูนะคะตัวกลางของแสงนะคะตัวกลางของแสงก็คือวัตถุที่ยอมให้แสงผ่านได้นะคะเราเรียกว่าตัวกลางของแสงนะคะซึ่งวัตถุในธรรมชาตินะคะเมื่อเราแบ่งตามลักษณะหรือคุณสมบัตินะคะการยอมให้แสงเดินผ่าน เดินทางผ่านได้นะคะ สามารถแบ่งได้เป็นสองประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่งก็คือตัวกลางโปร่งใส ประเภทที่สองก็คือตัวกลางโปร่งแสงนะคะเรามาดู เรามาดูนะคะตัวอย่างตัวกลางโปร่งใสเป็นอย่างไรนะคะก็คือวัตถุที่ยอมให้แสงผ่านได้ทั้งหมดทำให้เรามองเห็นวัตถุที่อยู่ด้านหลังได้ชัดเจนนะคะอย่างเช่นการมองน้ำผ่านแก้วนะคะ การมองวัตถุนะคะบนท้องฟ้าผ่านอากาศนะคะแล้วก็แผ่นกระจกใสนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวกลางโปร่งแสงนะคะตัวกลางโปร่งแสงก็คือ วัตถุที่ยอมให้แสงผ่านได้บางส่วนนะคะทำให้ไม่สามารถมองเห็นวัตถุที่อยู่ด้านหลังได้อย่างชัดเจนนะคะตัวอย่างเช่นกระจกฝ้า กระดาษสา ขวดน้ำพลาสติกนะคะ เมื่อนะคะเมื่อเรามองสิ่งต่างๆโดยมีวัตถุนะคะต่างชนิดกันนะคะมากั้นนะคะจะทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้ต่างกันนะคะเช่นห หนึ่ง ตัวกลางโปร่งใสนะคะเป็นวัตถุที่แสงเคลื่อนที่ผ่านได้และเมื่อมองผ่านวัตถุที่นำมากั้นนะคะจะมองเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่ด้านหลังได้ชัดเจนนะคะสอง ตัวกลางโปร่งแสงนะคะเป็นวัตถุที่แสงเคลื่อนที่ผ่านได้เช่นกันแต่เมื่อมองผ่านวัตถุที่นำมากั้นจะทำให้มองเห็นสิ่งสิ่งต่างๆที่อยู่ด้านในนะคะไม่ชัดเจนนะคะ อันนี้ก็คือตัวกลางโปร่งใสตัวกลางโปร่งแสงนะคะ เรามาดูนะคะวัตถุทึบแสงนะคะก็คือวัตถุที่ไม่ยอมให้แสงผ่านได้เลยนะคะตัวอย่างเช่นไม้ ก้อนหินกระจกเงา เรามาดูนะคะการเกิดเงานะคะเมื่อเรานะคะ ฉายแสงไปยังวัตถุทึบแสงนะคะโดยใช้ฉากรับแสงนะคะจะพบว่า จะเกิดเงานะคะของวัตถุปรากฏบนฉากนั้นๆนะคะให้นักเรียนสังเกตรูปนะคะอันนี้ก็คือแหล่งกำเนิดแสงนะคะก็คือไฟฉายนะคะเมื่อนะคะฉายแสงไปยังวัตถุนะคะหรือสิ่งกีดขวางนะคะวัตถุนั้นนะคะก็จะเกิดเงานะคะให้นักเรียนสังเกตนะคะที่ฉากรับนะคะ รับแสงนะคะก็จะเกิดเงามืดนะคะเงามืดก็คือสีดำๆนี้นะคะ ส่วนเงามัวก็จะเป็นสีเทานะคะ การเกิดเงามืดก็คือนะคะ มันจะเกิดบริเวณนะคะเงาดำๆนะคะ นะคะจะมีลักษณะรูปร่างของวัตถุนะคะส่องผ่านปรากฏขึ้นบนฉากนะคะ ที่เป็นเช่นนี้เพราะวัตถุทึบแสงนะคะจะกั้นทางเดินของแสงนะคะ เราจึงเรียกว่าการเกิดเงามืดนะคะ ต่อไปมาดูนะคะการเกิดเงามัวนะคะ บริเวณที่เกิดนะคะจะมีความสลัวนะคะเห็นเป็นสีเทาๆนะคะบริเวณนี้นะคะให้เรียนสังเกตดูนะคะอ่าเป็นส่วนที่วัตถุ กั้นแสงไว้ไม่หมดนะคะทำให้เกิดทำให้มีแสงบางส่วนตกบนฉากนะคะบริเวณนี้เราก็เลยเรียกว่าเงามัวนะคะดังนั้นนะคะเมื่อวัตถุทึบแสงนะคะวางกั้นแสงแล้วฉากรับแสงจะทำให้เกิดเงาบนฉากนะคะ หรืออาจจะเกิดทั้งเงามืดและก็เงามัวนะคะโดยรูปร่างของเงาจะเป็นไปตามลักษณะของวัตถุนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะนี่นะคะสีดำๆจะเป็นเงามืดนะคะสีเทาจะเป็นเงามัวนะคะ เรามาดูนะคะการจำแนกวัตถุที่มากั้นแสงนะคะเราจะจำแนกตามลักษณะการนะคะ การเห็นสิ่งต่างๆผ่านวัตถุนั้นนะคะ วัตถุที่แสงเคลื่อนที่ผ่านได้นะคะจะทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่ด้านหลังวัตถุนั้นนะคะเรียกว่าตัวกลางของแสงนะคะซึ่งแบ่งออกเป็นวัตถุที่ทำให้มองเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่ด้านหลังวัตถุนั้นได้ชัดเจนเรียกว่าตัวกลางโปร่งใสนะคะวัตถุที่ทำให้มองเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่ด้านหลังนั้นไม่ชัดเจนนะคะเรียกว่าตัวกลางโปร่งแสงนะคะ ให้นักเรียนดูนะคะวัตถุที่แสงเคลื่อนที่ได้ เคลื่อนที่ผ่านไม่ได้นะคะเรียกว่าวัตถุทึบแสงวัตถุที่แสงเคลื่อนที่ผ่านได้เรียกว่าตัวกลาง ตัวกลางของแสงนะคะซึ่งแบ่งหรือจำแนกออกเป็นสองลักษณะก็คือตัวกลางโปร่งใสกับตัวกลางโปร่งแสงนะคะ ให้นักเรียนดูภาพนะคะภาพตัวอย่างนะคะการมองเห็นนะคะผ่านตัวกลางโปร่งใสนะคะเราจะมองเห็นภาพได้ชัดเจนนะคะ ภาพที่สองนะคะเป็นการมองนะคะมองเห็นผ่านตัวกลางตัวกลางโปร่งแสงนะคะเราจะ สามารถเห็นภาพนั้นได้นะคะไม่ค่อยชัดเจนนะคะ แต่ถ้าเป็นการมองผ่านตัวกลางทึบแสงนะคะเราจะไม่สามารถเห็นภาพนั้นได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะ เมื่อนักเรียนนะคะเรียนเสร็จแล้วนะคะเรามาช่วยกันสรุปบทเรียนกันนะคะ การมองเห็นสิ่งต่างๆนะคะผ่านวัตถุที่นำมากั้นนะคะเราสามารถจำแนกจำแนกวัตถุนั้นได้ก็คือวัตถุที่แสงเคลื่อนที่ผ่านไม่ได้เราเรียกว่าวัตถุทึบแสงนะคะส่วนวัตถุที่แสงผ่านได้เรียกว่าตัวกลางของแสงนะคะ ตัวกลางของแสงนะคะสามารถจำแนกได้สองประเภทก็คือตัวกลางโปร่งแสงและตัวกลางโปร่งใส เมื่อเรียนเรียนเสร็จแล้วนะคะคุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะทำนะคะแบบฝึกหัดนะคะลงในหนังสือวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ หน้าหนึ่งร้อยสิบหน้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะคะเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะนักเรียนอย่าลืมนะคะถ่ายรูปส่งทางไลน์นะคะให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ สำหรับบทเรียนวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะนักเรียนอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็นะคะอยู่ในสถานการณ์โควิดนะคะกำลังระบาดนะคะก่อนออกจากบ้านนะคะอย่าลืมพกแมสนะคะใส่แมสนะคะล้างมือบ่อยๆนะคะแล้วเจอกันชั่วโมงหน้าสวัสดีค่ะ